ก่อนชมยกต่อไปนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลสำโรงขอเชิญชมศึกนายกประเทืองร่วมกับนายกสมชาติเดชดอน ในเทศกาลงานวันลอยกระทงนะครับวันจันทร์ที่ 27 พฤศจิกายนนี้ที่สนามมวยเวทีมวยชั่วคราวองค์การบริหารส่วนตำบลสำโรงอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาครับ รายการนี้ชมฟรีครับชมฟรีครับ
โอ้โหโอ้โห อ้าวเทกระจาดไปที่ป้ายเลยอ่ะ โอ้โหกรรมการอ้าวต้องช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ป้ายพังไหมอาจารย์ป้ายพังไหม
<laughs> ไม่พังไม่พัง อ้าวขยับไปอีก โชคชัยชาญสั้นกว่าต้องขยงเอาฟันไปแม่ตีมาเทพมังกร ล็อกแขนไว้โชคชัยชาญแม่ตีไอ้ตีเข่านี่ ตีหน้าขานี่มันต้องระมัดระวังเหมือนกันนะสมัยก่อนตีได้เดี๋ยวนี้พลาดไปพลาดมานี่ถูกกระจับไม่ได้
นั่นแหละครับมันต้องมีวิธีนะครับ ต้องซ้อมมาครับ ตามต่อครับขยับทางด้านของโชคชัยชาญนะ ลื่นล้มแล้วครับ เทพมังกรหรือว่าเวียงสิงห์เล็กแข้งซ้ายหน้าเอาละครับเปิดฉากเดินแล้วนะครับ หลักสูตรจู่โจมครับทางด้านของโชคชัยชาญ แต่ว่าเนี่ยครับเดินเข้าไปเกาะในได้แต่ทำอะไรไม่ได้ครับกรรมการต้องแยกเลยครับ สุนทรศรีวราดักด้วยแข้งซ้ายหน้าเบรกด้วยแข้งซ้ายหน้าครับทางด้านของเทพมังกรศอกขวามา เอาละครับดื้อเข้าไป ดื้อเข้าไป แฟนมวยนี่รอให้กำลังใจอยู่แล้วครับทางด้านของโชคชัยชาญ
เอาสั้นกว่าเตี้ยกว่าต้องลงทุนบุกอีกซ้ายไปเทพมังกรขวางหน้าตีขาเอาล็อกไว้ตียังไม่ถนัดกรรมการแยกก่อนมาสู้กันกลางเวทีต่อ
ตามลุ้นตามเชียร์กันต่อ เนี่ยครับหมัด 1-2 หมัดขวาลวงทองตัดลำตัวเป้าใหญ่แข้งขวา เทพมังกรครับอุ้ยโดนพับในเข้าไปบรรยากาศตลาดหลักทรัพย์วุ่นวายอีกแล้วครับวุ่นวายอีกแล้ว
แทงมาแทงมายาวเทพมังกร ไม่เอาเล่นขาไปทีหนึ่งโชคชัย ต่อยพุงต่อยหน้า หมัดแล้วหมัดหมัดเอาแทงมาต่อยหมัดเอาสายยับฟันเลยจะคว้างรำสูงจะคว้างขวางยังคว้างไม่ได้
นั่นแหละครับแพ้ชนะไม่รู้เลยครับสู้ได้ใจเหลือเกินครับทางด้านของโชคชัยชาญ ตอนนี้เล่นงานฐานล่างครับเล็มขาต่อยท้องครับ อ้าวแข้งขวาหลุด ทางด้านของเทพมังกรก็โต้ไม่ได้ด้วยครับจังหวะนี้อ้าวหมัดขวาถึงตัว ถึงตัวได้แล้วถึงตัวได้แล้วตีได้ไหมตีไม่ได้อีกแล้วครับ
แม่ เอา เดินอีก แทงมาเทพมังกรยาวกว่าเอาขวางหน้า ขวางฟันสะบัดสะบัดแม่แต่ยังตีไม่ได้
เนี่ยครับวงในครับถึงตัวแล้วยังตีไม่ได้ครับแต่ว่า วงนอกลงทุนแล้วครับทางด้านของโชคชัยชาญครับเล็มขาต่อยท้องครับ เนี่ยครับเล็งแล้วหมัดขวา เอาละครับวงในตั้งกำแพงหน้าว้ายหมดยกไปชมโฆษณาก่อนเดี๋ยวกลับมาครับ ไปติดตามกันได้ครับจัดโดยเลาะอันดามัน ก็เป็นการจัดเฟ้นหาดาวรุ่ง ช้างเผือกภูทรแล้วครับรุ่นใหม่ๆส่งเข้ามาเวทีใหญ่ครับไปต่อครับบนเวทียกที่4คู่รองของเราในวันนี้ครับเทพมังกรกับทางด้านของโชคชัยชาญ ทางด้านของเทพมังกรเดินบ้างครับยกนี้ แยกเขี้ยวตีหน้ายกโอ้ยแต่ว่าเนี่ยครับโอ้ สามคนล้มไปด้วยกันเลยครับ
โอ้โหกรรมการน่ารักมากเลยลงทุนขนาดเนี้ย เอาฝ่ายแดงเทพมังกรน้ำเงินโชคชัยชาญ เสียบไปเทพมังกร แม่โชคชัยชาญแกติดตลอด เอากรรมการ แกแยก
นั่นแหละครับ3ยกที่ผ่านมาไปต่อยเกมรับทางด้านของเทพมังกรครับ และในช่วงพักยกที่ผ่านมาเจอพร บางว่าครับ ทีมงานค่ายมวยต่อหลัก2แยกเขี้ยวตีหน้ายักษ์ใส่ครับแม่บิดเอาทางด้านของเทพมังกรลงไปโชคชัยชาญมาสับศอกขวาครับ พี่โอมนี่ลุ้นอยู่หน้าจอทีวีศอกขวาใส่เข้าไปแม่แกขยันได้ใจเหลือเกินครับ
แม่โอ้โห โอ้โห แตกไม่แตกเนี่ยยังโอ้โหดูคู่นี้เทพมังกรน้ำเงินโมโหแล้วโชคชัยชาญหนักเบาไม่สนชนอย่างเดียวฟันไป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 ไปต่อยไปนาทีทองนาทีทองส่งมาแล้วฟันแล้ว
อ้าวอ้าวอ้าว นั่นแหละครับบวกศอกแรกกันแล้วครับ โชคชัยชาญ มาศอกซ้ายเข่าซ้ายยัดเข้าไป เทพมังกรต้องบอกว่าอย่ามุดนะครับอย่าก้มลงไป โอ้โห รัวเป็นชุดเลยครับ
โอ้โห แม่ โดนชุดนี้ทำท่ากระอักเลยอ่ะ ไฟแดงนะครับเทพมังกรไม่ไหวไหวไม่ไหว อย่ารับเยอะสิอย่ารับเยอะอย่ารับเยอะอาวุธไปรับทำไมอ่ะเอาเริ่มคืนแล้วเริ่มคืนได้บ้างแล้วไม่คืนไม่ได้คืนไม่ได้เอา
โอ้โหฉายชุดใหญ่นะครับทางด้านของโชคชัยชาญ อ้าว เทพมังกรครับ เจอชุดนี้เข้าไปงานงอกแต่ว่ายังมีเวลาดูว่าจะแก้ลำอย่างไรครับทางด้านของเทพมังกร โอ้โห มากลางเวทีครั้งหนึ่งยังเดินต่อครับโชคชัยชาญ ดูจากสีหน้าแววตาแกมุ่งมั่นเหลือเกินครับดันไหวศอกขวามา รูปร่างโครงสร้างอาจจะเล็กกว่าแต่ว่าอาวุธไม่น้อยเลยครับ
แกมองหน้าอย่างเดียวเลย แกข่มด้วยสีหน้าด้วยนะครับน้ำเงินโชคชัยชาญ เอาเทล้มอีกแล้วเทพมังกร โอ้โหเลือดรู้สึกจะมีเลือดแผลแตกด้วยนะครับนิดหน่อยอ่ะเทพมังกรหน้าผาก อ้าวโชคชัยชาญ ไม่ปะทะแล้วเหมาชุดใหญ่ไปชุดหนึ่ง ปลายยกแล้วนะครับอีกนิดเดียวอ่ะ มา หมดยกครับหมดยก ฝ่ายแดงเทพมังกรจะทำยังไง แล้วก็คืนนี้นะครับที่จังหวัดลำพูนนะครับมีรายการมวยนัดพิเศษด้วยนะครับ มีรายการมวยนัดพิเศษด้วยที่ลำพูนนะครับแล้วก็คืนนี้ผมจะเดินทางไปที่จังหวัดลำพูนด้วยนะฉะนั้นแฟนมวยที่นั่นนะครับสมิงขาวจะเดินทางไปที่นั่นด้วยนะครับพร้อมทั้งมาดามเข็มด้วยอ้าว
ตามต่อครับบนเวที3 นาทีสุดท้ายครับยกสุดท้ายครับอยากทำอะไรต้องรีบเลยนะครับทางด้านของเทพมังกรครับ ถ้าต้องการจะพลิกสถานการณ์ก็เหลือหมัดกับศอกครับนั่นคือไพ่2ใบสุดท้ายนะในการที่จะพลิกเกมได้ครับ เดี๋ยวดูนะครับว่าจะพลิกเกมได้หรือไม่ ในขณะที่โชคชัยชาญครับต้องบอกว่านะครับ ผลงานของเขาในยกที่ผ่านมา ทำได้ดีเหลือเกินครับตอนนี้ก็หันมาต่อยเกมรับแม่เกี่ยวได้โอ้โหดูนะครับ
สปีดมาก
โชว์ให้เห็นเลยครับว่าไม่ทำครับ
ไม่ นี่เลยครับโอ้ น่ารักมากเลยอ่ะ จับขาแล้วเป็นไงไม่สวนไม่สวนอ้าว ป๋าเปียกก็เลยฝากมาด้วยนะครับโอเชียนคาบาน่าอยู่ที่งามวงวานนะนี่พักผ่อนหย่อนใจไปที่นั่นเลยแค่นี้ นะงามวงวานซอย22ใกล้ๆแค่นี้คุณแจ๊ด
เดี๋ยวต้องไปเยือนแล้วศอกซ้ายหน้ามา ทางด้านของโชคชัยชาญใช้แขนล็อกเอาไว้ครับ วนไปรอบเวทีครับทีบแข้งซ้ายนะครับ หันมาต่อยในเกมรับเต็มตัวเต็มรูปแบบแล้วนะครับก็ตามภาพตามสายตาแล้วครับท่านผู้ชม อย่างที่เห็นนะครับ เทพมังกรนะครับเดินเข้าไปก็ไม่มีอาวุธนำครับเดินไปให้ทางด้านของโชคชัยชาญคว้าคอล็อกแขนเอาไว้ครับ อย่างนี้ผู้โดยสารของโชคชัยชาญก็หายใจทั่วท้องนะครับ ในขณะที่เทพมังกรครับ โอ้ต้องบอกว่ามาถึงตรงนี้กดดันสุดๆแล้วนะครับ กับเวลาที่เหลืออยู่ ยังมีเวลาครับยังมีเวลา ขยับเข้าไป แต่ว่าเนี่ยครับ แม่จะเดินไปคว้านี่ยากเลยครับต้องบอกว่ายากเลยครับ โชคชัยชาญนั้นแกตั้งแขนไล่แขนครับขวางหน้าไว้ได้หมดแล้วครับ บล็อกไว้ได้หมดเลยครับ โอ้โหแล้วเทพมังกรเนี่ยครับหมัดหายแข้งหายศอกหายแล้วครับเนี่ยครับจะเดินไปคว้าอย่างเดียวอย่างนี้ก็นู่นแหละครับตีถึงลอยกระทงเลยครับ ตีไม่ได้นะครับวงในตีไม่ได้กรรมการแยกออกมาช่วงท้ายๆปลายยกปีเร่งรองรัวแล้วครับ เอาละครับเดี๋ยวดูนะครับว่าจะทำได้หรือไม่ครับปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นหรือเปล่าฟ้าจะผ่าไหมครับ น่าจะเป็นโค้งสุดท้ายเฮือกสุดท้ายแข้งขวาโชคชัยชาญเกี่ยวได้แม่ กรรมการเข้าไปขวางไว้ได้ทันครับ เอาละครับเสียงระฆังยกสุดท้ายดังแล้วสะใจครับโชคชัยชาญสะใจทุบพื้นเวทีครับ โอ้โหนี่เป็นภาพที่สวยงามน่ารักมากครับ สิ่งที่เหลือบนเวทีตอนนี้ก็เหลือมิตรภาพที่ดีๆนะครับเหลือความเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันครับ ให้คะแนนด้านล่าง3ท่านนะครับของคู่นี้ ก็มีวรชิตแช่มชื่นพงศักดิ์แป้นละม่อมแล้วก็ดำเกิงมีศาสตร์ครับ รวมคะแนนแล้วก็ชูมือกับทางด้านของโชคชัยชาญวันของโอม MBK ครับ นักชกดาวรุ่งจากอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ สีเสื้อของคุณโอมวัน MBK ครับ เป็นฝ่ายพลิกมาชนะคะแนนทางด้านของเทพมังกรพักยก TH ไปแบบ สนุกดุเดือด